สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สายสตรองสิมานำเสนอผัก ต้นหอมคุณแม่ค่ะ ผักสวนครัว แหย่กันอยู่พี่น้อง เบิ่งบักพริกข่อยข่อยตัดมันแล้วมันขึ้น มันแตกขึ้นมาใหม่พี่น้อง เห็นบ่ ตัดมันแล้วมันแตกพริกแหมพี่น้อง อันนี้ก็ตัดคือกัน เห็นบ่ พริกน้อย อันนี้พริกขี้หนูสวน อันนี้ก็แมงลักพี่น้อง ปลูกแมงลักไว้ถ้ากิน นี่ นี่ก็แมงลัก เพราะว่ารุ่นใหญ่นี่เดี๋ยวมันก็แก่ก็เฒ่าเนาะพี่น้อง ปลูกเสริมไว้ พอรุ่นนี้หมดรุ่นนั้นก็ขึ้นมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งบักพริกกะเหรี่ยงข่อยพี่น้องงามงาม กำลังสิเป็นดอกอีกก็มีพี่น้องบักพริกก็ได้ อันนี้ก็เป็นแล้วพี่น้องเป็นหน่วย บักพริกขี้หนูก็ขี้หนูอีหลีพี่น้อง ขี้หนูคักขี้หนูแน่ ขี้หนูจนว่าบ่อยากเป็นขี้หนูพี่น้อง น้อยน้อยพี่น้อง หน่วยก็น้อยดอกก็น้อย นี่พี่น้องงามหลาย งามหลายพี่น้องกินกับหยังก็แซ่บ ใส่ต้มใส่อ่อม อันนี้ก็บ่สวยปานใดพี่น้องกะเพรา อีกต้นสวยก็มีพี่น้อง ต้นสวยๆก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ก็กะเพรา มานำเสนอผักพี่น้อง บ่มีเวลามาลิอันนี้มันออกพี่น้อง เพิ่นว่าให้ลิอัน ลิอัน เอาใบที่มันแก่มันตายออกแล้วมันสิโป่งขึ้นมาง่ายพี่น้อง ลิออก ถ้าเรามีเวลาเราก็มาลิออกพี่น้อง แล้วมันสิโป่งขึ้นมาใหม่งาม เรามาลิอันนี้มันออก บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย มีแต่เวลาส่องพี่น้อง <laughs> มีแต่เวลาส่องพี่น้อง โอ้ มาชมผักอีตู่คุณแม่ก็งามงามพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องไว้แต่ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงอ่อม ใส่หมกปลา อ่อม พี่น้องทุกอย่างทุกแนว กินกับขนมจีนก็แซ่บพี่น้อง อันนี้ก็ใบก็หยิกๆพี่น้อง แมงลักคือกันล่ะ นี่ก็งามนี่พี่น้อง ถ้ารุ่นนี้หมดก็สิได้กินรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาเบิ่งงามๆพี่น้อง สิให้พี่ให้น้องชมผลงานก่อนพี่น้องเห็นบ่ งามบ่พี่น้อง สะระแหน่ชำมื้อนั้นล่ะพี่น้องงามแล้วติดแล้วพี่น้อง นี่ก็ติดนี่ ติดพี่น้องติด ติดร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีแนวตายเลยพี่น้องบ่มีหม้องตายบ่มีหม้องตายเลยพี่น้อง ติดหมดซุต้นพี่น้อง อันนี้อิหยัง อันนี้ยอดเหี่ยว ติดทุกต้นพี่น้อง ติดทุกต้น รีใบนี่มันออกก่อน รีใบอยู่โอ้ยเนี่ย โอ้ยยังขึ้นมาเนาะ <laughs> ขึ้นมาหยังนอจะไปซื้อขึ้น ว่านหางจระเข้พี่น้องข้างบ้านเพิ่นเอาให้ เพิ่นว่าเอาไว้แต่ใส่แผลน้องบัวน้องอันน้องบอนข้อยมันสิยังบ่พี่น้องเพราะมันไปตากแดดหลายพี่น้องข้อยไว้หัวเอาหอยไว้หัวบัดนี้จั่งใดจั่งใบกรอบลงพี่น้องสิรอดบ่ใบคือกรอบคืออ่อนแอแลชีฝรั่งพี่น้องชีฝรั่งแคะ <laughs> พันธุ์มันใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องเอามาปลูกแล้วจั่งใดจั่งน้อย เป็นนำดินบ่เอาปุ๋ยใส่หลายก็ตายพี่น้องจะว่าดินอิหยัง อันนี้ก็บ่แตกพี่น้อง อยู่ได้ส่ำนี้ล่ะอยู่หมดปี อันนี้ก็อยู่หมดปีพี่น้องโอ้นี่กำลังแตกกำลังแตก นี่กำลังแตก นี่กำลังแตก ถ้าเราบ่อยู่มันอยู่ได้โดนพี่น้องบ่รดน้ำก็อยู่ได้น้ำมันอยู่ในนี้น้ำมันอยู่ในนี้พี่น้องเราไปบ้านนี่เป็นเดือนก็บ่นี่ถ้าน้ำมันบ่แห้งน้ำมันอยู่ในนี้แต่ว่ามันบ่แผ่คืออยู่ในดินจั่งซั้นนี่งามหลายนี่ปีใหม่นี่สิเฮ็ดจั่งใดสิบ่ตายสิเอาอันน้ำมาใส่ถ้วยมารองหม้องนี้ไว้ให้มันดูดน้ำขึ้นไปนี่จะเอาจานมารองเอาจานเลิกๆแหน่มารองแล้วก็สิเอาน้ำรดน้ำชุ่มๆให้มันน้ำมันอยู่ในนี้ให้มันอยู่ได้หลายมื้ออันนี้ก็สิเฮ็ดคือกันน่ะนี่แต่อันนี้บ่ทนแห้งปานใดอันนี้ทนแห้ง โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เย็นอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ข่อยรอดแล้วงามๆนี่ กั้นจองพี่น้อง กั้นจองรอดแล้วรอดแล้วนี่ เอ้ยสิรอดบ่เนาะอีแม่เอ้ยอันนี้ อันย้ายมันออกจากนี่พี่น้องมันอยู่ติดกันเลยเลยย้ายมันออกมาจากนี่ ตัวนี้คือเป็นจั่งซี้เนาะรอดเด้อหล่าเด้อรอดเด้อ ให้คุณแม่ได้เก็บกินกับตำบักหุ่งเนี่ย นี่ล่ะผู้ใดมีอัน กล่องโฟมพี่น้อง มีกล่องโฟมก็เอามาปลูกไว้ในกล่องโฟมเอาน้ำใส่ ใบบักขามอ่อน อันนี้ก็มาห้อยไว้พี่น้องมันถูกแดดก็เป็นใบกรอบๆ อันนี้ก็บ่โปร่งไปไสมาไส อันนี้คือพลูคาวพี่น้องพลูคาว เบิ่งสะเดาเด้าดาก สะเดาเด้าดากพี่น้องงามบ่ พุ่นยอดนี่ นี่ยอดนี่ นี่ มะขาม เอาปลูกไว้แต่เก็บใส่ต้ม ยำทำแกงพี่น้อง ต้มใส่ไก่ อีเลิศอีแหลก อีเลิศ อีเลิศ เตยข้อยก็หอมหอมพี่น้อง เตยหอมหลาย พุ่นอันอันยานางข้อยพี่น้อง บ่แม่นยานางข้อยดอกยานางเพิ่นมันอั่นลอยขึ้นมาพี่น้อง แต่ว่าก็กินนำกันแล้วเพิ่นบ่กินพี่น้อง เพิ่นกินบ่เป็น เพิ่นบ่กินนะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ไปเฮ็ดกินนะ ปลูกงามแล้วเพิ่นก็ตัดถ้ามันรกพี่น้อง งามหลายก็สิลอยอยู่พี่น้อง ลอยใส่แกงนั่น ของข้อยมีอยู่พี่น้องแต่ว่าหั้นบ่ดก เด็ดดูหลายบ่ดก อุ้ย มาเบิ่งนกน้อยพี่น้อง นกน้อยทำรังแต่พอโต โอ้ยน่าบินไปแล้ว หนวกหูพี่น้อง <laughs> หนวกหู ฮ้องมาลมซมแซว มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมผักสวนครัวพี่น้อง ปลูกไว้ถ้าเด็ดหน้าเด็ดหลังพุ่น อีเลิศอีแลดข้อย นี่พี่น้อง ปลูกไว้ถ้าเด็ดถ้าเก็บเวลาเหงาปากพี่น้อง <laughs> อันนี้ไว้จะใส่ซุปบักมี่ไว้แต่ใส่ซุปบักเขือ ใส่ซุปบักมี่ซุปบักเขือได้หมดพี่น้องนี่ เด็ดไปใบใต้มันก็ตัดตัดตัด เห็นบ่อันนี้ในไว้ถ้าหว่านพี่น้องเป็นในแม่นบ่ เกิดดีดีเด้ในมันนี่ นี่ก็พาพี่พาน้องมาชมคลิปชมสวนเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็ขอให้พี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ